เรามี สามสิบสี่ คะแนน เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลก ซึ่งตัวเลขตัวนี้นะ ถ้าเรายิ่งยิ่งแย่ นักนักลงทุนต่างชาติเขาเห็นแบบนี้เขาไม่อยากมาลงทุนหรอก ลองคิดดูมีใครอยากจะเข้ามาลงทุนในประเทศที่มีการต้องจ่ายใต้โต๊ะเยอะ นึกออกไหม เราดีกว่าประเทศไหนรู้ไหมเขมรลาวพม่า ประมาณนี้แค่นั้นเองก็คนที่ทุจริตเนี่ย ยังลอยนวลอยู่เยอะมาก ความหมายก็คือแม้ปปชเขาจะชี้มูลการทุจริตนะ แต่พวกนี้ก็ยังไม่ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เขายังทำงานต่อไปได้อีกนะเราคิดดูดีแปลกไหม นี่คือช่องโหว่ของกฎหมายที่เราต้องรีบแก้ไข ปีหนึ่งที่มีการร้องมาที่ปปชเนี่ยมูลค่าความเสียหายมากกว่า สองหมื่นหกพัน ล้านบาท และที่ยังไม่ร้องเรียนอีกอะ พี่คิดว่าเยอะมากเลยเอาแค่เรื่องการเปิดเผยข้อมูลทุจริตการชี้มูลเนี่ยปัจจุบันยังทำได้ไม่ดีเลย ไปเปิดดูในเว็บไซต์ปปชไม่มีบอกหรอกครับ ว่าใครทุจริตบ้าง มันส่งผลต่อการเลือกตั้งที่ประชาชนเขาจะเลือกใครเข้ามาเหมือนกันนะข้อมูลการทุจริตเนี่ยกี่หมื่นล้านถ้าหากเราเคลียร์ตรงนี้ได้อะมันเอางบประมาณส่วนนั้นอะ พัฒนาประเทศได้ด้านอื่นได้อีกต้องเยอะ นี่แหละความสำคัญของการแก้รัฐธรรมนูญที่หลายคนคิดว่ามันไม่สำคัญนี่สำคัญมากครับ